ะะวันนี้นกจะพาเพื่อนๆไปทานอาหารที่ซาบไนไทยซีรี์กันนะ อนนี้เราก็ทานอาหารพิมแล้วเราพักเพิ่มอีกำลังจะดูคอนกันนะคะ Enjoy ด่าเลยอันนี้คือของหวานที่เราสั่งนะคะคือกล้วยชอกแล้วก็วานิลลาไอศครีมนะคะ ามตอนนี้เราก็ทานของหวานดิมแล้วนะคะเพื่อนแล้วก็กำลังจะเตรียมตัวกลับกันแล้วค่ะ